วันนี้ว่าด้วยเรื่องของตู้อบผ้าอเนกประสงค์ครับ ผมเห็นขายใน Lazada เนี่ยพันกว่าบาทก็อยากรู้ว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า สิ่งที่หลายๆคนสนใจคือมันเป็นตู้อบผ้าที่ขนาดไม่ใหญ่มาก ประกอบง่ายทำเองได้ มันไม่ได้หนักขนย้ายไปตรงส่วนไหนของในบ้านเนี่ยก็มีล้อเลื่อนล้อลากอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้หลายๆคนมายกมาย้าย มันใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้คือมาทดสอบให้ดูเลย ใครที่แบบว่าเฮ้ยอบไม่ได้จริงหรอกดูก่อนครับเหตุผลที่หลายคนเลือกซื้อตู้อบผ้าแบบนี้มาไว้ที่บ้าน เวลาเราไปตามร้านซักผ้าที่มันเป็นตู้แบบที่เราไปหยอดเหรียญอะไรประมาณนี้บางทีคิวมันก็เยอะคิวมันก็เต็ม หรือบางครั้งเนี่ยเราอยากจะอบแห้งรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยเอาไปใส่ตู้เขาก็ไม่ได้ครับโดนถ่ายรูปไปประจานลงเน็ตอีก แต่ว่าตู้เนี้ยมันใส่ได้ทุกอย่างจะเป็นเสื้อผ้าผ้าพันคอผ้าเช็ดตัวรองเท้าถุงเท้าใส่ได้เพราะว่ามันเป็นตู้ของเราแล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของการประกอบกัน เพราะว่าการประกอบเนี่ยบางคนบอกยากบางคนบอกง่าย มีคู่มือให้ดูแล้วยังงงอยู่เดี๋ยวมาดูขั้นตอนนี้กันครับ ขั้นตอนในการประกอบตู้อบผ้างบประหยัดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลย บางคนบอกว่ามันง่ายมาก แต่ผมรู้สึกว่าทอดไข่เจียวยังง่ายกว่าเยอะเลยครับคือในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับหลักๆก็เอาไอ้ตัวคู่มือเนี่ยมาสแกน QR code แล้วก็เข้าไปดูวิธีการประกอบก่อนได้เลยเขามีคลิปสาธิตให้คุณดู แต่ว่าคุณต้องเป็นคนที่อัจฉริยะเทพซ่ามากๆเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าคลิปเนี่ยมันจะรีบประกอบไปไหนทำตามแต่ละขั้นตอนเนี่ยคืองงมากๆเอาล่ะเดี๋ยวมาดูวิธีของเรากันหยิบทุกอย่างออกมาจากกล่องนะครับมาโชว์ให้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างหลักๆคือมีแกนล็อกแบบพลาสติกเนี่ยที่เป็นตัวโครงสร้างหลักๆเลยก็คือจำนวน6อันต่อมาครับเป็นล้อเลื่อนที่มีทั้งหมด4ชุดนะครับโดยที่2ชุดแรกจะสามารถล็อกล้อได้อีก2ชุดเป็นล้อเลื่อนธรรมดาแล้วก็ตามมาด้วยเครื่องอบลมร้อนพร้อมฝายึดล็อกไอตัวเครื่องอบลมร้อนเนี่ยแหละครับคือปัจจัยสำคัญสำหรับการทำงานตัวเครื่องอบผ้านี้นะครับแล้วก็ตามมาด้วยผ้าคลุมของตู้อบซึ่งไอตัวนี้ก็เหมือนเป็น body หรือว่าเป็นชิ้นที่เป็นกรอบนอกของตัวเครื่องถ้าไม่มีผ้าคลุมนี้ไอตัวความร้อนก็กระจายออกนอกรอบข้างหมดนะครับไปต่อกันที่แกนสแตนเลสขนาดใหญ่และแกนสแตนเลสขนาดเล็กให้มาแบบนี้ครับโดยที่เขาจะแยกชุดออกมาประมาณนึงไม่ได้เอามาปนๆกันนะเวลาหยิบออกมาก็นับจำนวนด้วยก็ดีครับถ้าไม่ครบก็ไปเคลมกับร้านที่คุณสั่งมาก็ได้คราวนี้มาเริ่มประกอบกันเริ่มจากนำไอตัวแกนสแตนเลสขนาดใหญ่ย้ำนะครับว่าต้องเป็นท่ออันใหญ่ๆนั่นแหละเอามาต่อเข้ากับแกนล็อกพลาสติกโดยหันเอาข้อต่อท่อขึ้นด้านบนคือให้สังเกตตรงไอตัวพลาสติกตัวรับท่อที่มันเป็นขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงเนี่ยมันต้องหันขึ้นด้านบนนะครับถ้าหันชี้ลงพื้นแบบนั้นแสดงว่าต่อผิดซึ่งเราจะต้องต่อไอตัวแกนหลักพลาสติกกับไอตัวท่อสแตนเลสขนาดใหญ่เนี่ยเสร็จแล้วมันจะมีแกน3แกนแนวนอนแนวราบกับพื้นแบบนี้ครับจากนั้นนะครับให้เราเอาผ้าคลุมตู้อบเนี่ยมาสวมวางไว้ตามตำแหน่งต่อท่อแล้วเสียบท่อสแตนเลสขนาดใหญ่ทั้งหมด6จุดแบบนี้ได้เลยหลังจากนั้นให้ดึงผ้าคลุมขึ้นมานิดนึงครับตามแนวท่อ แล้วสามารถต่อแกนพลาสติกชั้นที่ 2 ได้เลยทำเหมือนชั้นแรกเป๊ะๆเลยครับก็คือทำเป็นชั้น 2 แล้วก็ทำแบบนี้จนถึงชั้น 3 เลยทั้งหมดแล้วตู้อบผ้านี้จะมีแกนเหล็กทั้งหมด 3 ชั้นนั่นเองครับคราวนี้ให้ดึงผ้าคลุมตู้อบเนี่ยให้มันถึงชั้นบนสุดนะครับให้มันคลุมโครงสร้างทั้งหมดค่อยๆจัดทรงแล้วก็ค่อยๆรูดซิปปิดดูก่อนถ้าประกอบถูกต้องต้องออกมาเป็นแบบในภาพนี้ครับหลังจากนี้นะครับนำล้อมาติดตั้ง 4 จุดนะครับโดยที่อย่างที่ผมบอกนะว่า 2 ล้อมันจะล็อกได้อีก 2 ล้อล็อกไม่ได้แต่ในคลิปเราใส่ผิดนะเราต่อผิดแต่เราขี้เกียจรื้อออกแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะฮะเพราะว่าต่อให้เราล็อกล้อมันก็จริงเนี่ยแต่ว่าบางทีเราเอานิ้วชี้ไปดันๆขยับขยับมันก็ยังเลื่อนได้อยู่บ้างนะคราวนี้เราไปต่อกันที่ขั้นตอนการนำแกนสแตนเลสขนาดเล็กที่เราทิ้งไว้ตอนขั้นตอนแรกๆนั่นแหละที่มันจะท่อเล็กๆหน่อยเนี่ยเอามาใส่บริเวณข้อต่อของชั้นที่ 2 เมื่อทำเสร็จเนี่ยจะกลายเป็นชั้นวางของเพื่ออบให้แห้งได้จะใส่ไม่ใส่อันนี้ก็แล้วแต่คุณครับซื้อมาแล้วไม่ใช้ก็แล้วแต่เบิงตังเล่นซึ่งไอ้แกนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะเขาจะใช้วางพวกกระเป๋ารองเท้าถุงเท้าอะไรก็ว่าไปสิ่งที่มันแขวนไม่ได้จะมาอยู่ตรงชั้นนี้ครับคราวนี้ขั้นตอนปิดท้ายนะครับก็คือการนำเครื่องอบลมร้อนเนี่ยมาใส่ตามตำแหน่งที่เว้นว่างเอาไว้ก็คือบริเวณด้านล่างสุดของไอ้ผ้าคลุมนั่นเองโดยตัวเครื่องเนี่ยจะวางอยู่บนแท่งสแตนเลสที่อยู่ล่างสุดมันจะไม่ได้มีฐานรองหรือขาตั้งอะไรมาให้นะครับและคราวนี้เนี่ยเราจะนำฝาพลาสติกมาใช้ยึดล็อกจากด้านบนของตัวผ้าคลุมที่อยู่ด้านล่างเอ้ยพูดไปก็งงดูภาพดีกว่าเพื่อจับให้ผ้าเนี่ยมันไม่หลุดออกมา คราวนี้เรามาดูในฝั่งของการจะเริ่มใช้งานก็คือปลั๊กไฟเนี่ยจะเป็นรูปแบบขาแบนนะครับใช้ง่ายแล้วก็เสียบแน่นกับปลั๊กสามตาด้วยอันนี้ก็เป็นสไตล์ของอุปกรณ์ที่มาจากจีนนะคือเขาจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคราวนี้นะครับเราจะมาเริ่มลองเปิดเครื่องกันนะต้องลอง test ระบบก่อนก่อนจะไปใช้งานจริงเนี่ยเราลองกดปุ่มเปิดดูนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดเสร็จเนี่ยเราก็สามารถปรับเวลาได้โดยเขาจะเริ่มตั้งแต่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงและปิดท้ายนานสุดคือ 4 ชั่วโมงครับพอเวลาเรากดเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมีลมร้อนเป่าออกมาซึ่งก็ร้อนใช้ได้เลยครับตอนใช้งานเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูอยู่ใกล้เนี่ยผมมองว่าอาจจะอันตรายไปนิดนึงเพราะว่าไอตัวตู้อบลมร้อนอเนกประสงค์อันเนี้ย1,000 กว่าบาทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วใช้วัสดุเป็นพลาสติกครับซึ่งก็ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าความร้อนสะสมมันอาจจะละลายได้แต่ณวันใช้งานวันแรกๆมันไม่พังมันไม่เสียหายมันไม่ไหม้ให้คุณเห็นหรอกครับข้อเสียก็คือเราเนี่ยไม่สามารถปรับอุณหภูมิความร้อนได้พอเราเทสระบบเสร็จนะเราก็ไปเอาผ้าที่เพิ่งปั่นมาจากเครื่องซักผ้าเนี่ยมาใส่ได้เลยจำนวนผ้าเนี่ยส่งผลต่อในเรื่องของความนานในการอบลมร้อนด้วยลองคำนวณกันเองแล้วกันนะขณะที่ใช้งานเนี่ยก็จะมีเสียงเครื่องกวนๆอยู่นิดนึงแต่ว่าไม่น่ารำคาญจนเกินไป อย่างที่ผมทดสอบนะครับเสื้อ2กางเกง2เป่า1ชั่วโมงเฮ้ยสรุปว่ามันแห้งแห้งแบบแห้งจริงๆเลยถอดไม้แขวนออกแล้วใส่ได้เลยถ้าอยากปิดเครื่องเนี่ยเราก็กดปุ่มปิดนะแล้วรอประมาณ15วินาทีเครื่องจะค่อยๆลดอุณหภูมิลงและก็จะตัดการทำงาน เอาเป็นว่าจบขั้นตอนทั้งหมดนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราได้พาไปดูทุกขั้นทุกตอนนะครับ ตั้งแต่ประกอบทดลองการใช้งานใช้งานจริง ๆ เป็นอย่างไร เดี๋ยวมาฟังสรุปกันครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ผมยังสรุปไม่ได้เนื่องจากรออุปกรณ์ทดสอบอยู่ก็คือ เราอยากรู้ว่าอุณหภูมิภายในตู้อบณขณะใช้งานเนี่ยเอาเป็นว่าตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไป มันจะมีอุณหภูมิสะสมอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่าณขณะที่เราใช้งานนะครับ คือตู้เนี่ยมันจะต้องปิดสนิทไม่มีอากาศเข้า ส่วนในเรื่องของอุณหภูมิที่มันแบบร้อนแล้วมันต้องออกจากข้างนอกเนี่ย มันจะทะลุอยู่ที่บริเวณด้านบนนะครับ มันจะมีรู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 อยู่ เพื่อให้อากาศมันค่อนข้างที่จะถ่ายเทออกได้ไม่อบข้างในอย่างเดียวอะไรประมาณนั้น ณขณะที่เราใช้เนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปเปิดตู้แบบนี้อยู่บ่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวอุณหภูมิที่สะสมไว้มันก็หายหมดนะครับ คราวนี้เครื่องทำงานหนักเปล่าๆ แล้วก็พอมันถึงเวลาการทำงานของเครื่องนะครับ อย่างยกตัวอย่างครบ 1 ชั่วโมง ครบ 2 ชั่วโมง เครื่องตัดการทำงานทันที แต่เหมือนว่าจะไม่ได้มีเสียงแจ้งเตือนใด ๆ บอกเราไม่ได้มีเสียงติ๊ดไม่ได้มีเสียงตึ๊ดตึ๊ดไม่มีเตือนอ่ะคือคุณก็อาจจะต้องตั้งนาฬิกาเอาเอง แล้วก็จำเอาเองว่าครบเวลาเมื่อไหร่ คราวนี้เราก็เดินมาเช็คก่อนครับว่ากางเกงเสื้อแห้งดีไหมนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่แห้งต่อเวลาไปอีกสักนิดหนึ่งอาจจะกด 1 ชั่วโมงไว้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงถัดมาเดี๋ยวเราค่อยมากดปิดเครื่องเองอะไรประมาณนี้ จากการทดลองอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเสื้อ 2 กางเกง 2 เสื้อนี่เป็นเสื้อแบบธรรมดานะครับเป็นเสื้อแบบคอกลมทั่วไปกางเกงขาสั้นแบบนี้ทั่วไปซึ่งมันก็ไม่ได้หนาสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่า 1 ชั่วโมงเพียงพอสำหรับการใช้อบผ้าแบบนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปอบพวกแบบกางเกงยีนนะครับผ้าขนหนูอะไรประมาณนี้รองเท้ากระเป๋าอะไรประมาณนี้มันต้องใช้ระยะเวลามากกว่านี้อยู่แล้วครับ ซึ่งนั่นก็ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัย เช่น ปั่นหมาดจากเครื่องซักผ้าหมาดแค่ไหน หรือว่าเปียกอยู่เลยแล้วเอามาอบอันนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าน้ำที่หยดลงไปเนี่ยอาจจะไปโดนเครื่องข้างล่างทำให้มันพังได้ เพราะฉะนั้นปั่นหมาดแบบที่เครื่องซักผ้ามันทำได้นะไม่เอาแบบน้ำหยดติ๋งๆอย่าทำอย่างนั้น ถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะเสียเงินซื้อไอ้ตู้อบผ้าประมาณ 1,500 1,600 เพื่ออะไร ในเมื่อเราไปร้านก็ได้ อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่าบางทีคิวมันเยอะ หรือบางทีเราอยากจะอบรองเท้าอะไรประมาณนี้แต่ผมมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่สำคัญเหมือนกัน คือบางครั้งเนี่ยพรุ่งนี้จะต้องไปทำงานต่างจังหวัดเอ่ยหรือเข้าประชุมเอ่ยคราวนี้เราลืมที่จะซักเสื้อตัวโปรดของเราหรือเสื้อตัวเก่งของเรากางเกงตัวเก่งของเราอะไรประมาณนี้ลืมซักเฮ้ยแต่มันต้องซักมันไม่ซักไม่ได้มันเหม็นมันอับมันชื้นอะไรก็ว่าไปคุณก็ไปซักตามปกติเลยครับเครื่องซักผ้าสมัยนี้ก็ใช้เวลาประมาณสัก1ชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงหรือมีโปรแกรมซักเร็วมากกว่านั้นก็ดีนะครับประมาณสัก40นาทีให้มันจบขั้นตอนนะครับตั้งแต่ใส่ผงซักฟอกนะครับปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เสร็จเรียบร้อยจนถึงปั่นหมาดแล้วก็ค่อยเอาออกจากเครื่องมาใส่ตู้อบอเนกประสงค์แบบนี้นะครับใส่ปุ๊บรูดซิปให้เรียบร้อยมี2แกนนะครับแนวตั้งกับแนวนอนแล้วก็เปิดเครื่องหลังจากนี้ก็รอเวลาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปปวดหัวแบบเมื่อก่อนแล้วนะวิธีเดิมๆคือที่เราเคยเห็นก็คือเอาเสื้อผ้าไปตากพัดลมเช้ามาก็เอามารีดเตารีดอะไรเงี้ยบางทีเสียเวลาอีกต้องออกสายอีกอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการนี้ช่วยได้ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยราคาที่จะจำหน่ายใน Lazada เขาขายอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครรอได้เดือนหน้าเดี๋ยวเขาก็มีอีกอะ Lazada 11.11 อะก็รอไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ไหวราคานี้จ่ายได้อะไม่เป็นไรซื้อตั้งแต่วันนี้ซื้อที่ไหนซื้ออย่างไรไม่ยากครับกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยใครถูกใจเครื่องอบลมร้อนเครื่องอบผ้าแบบที่เราประกอบเองได้เบาและประสิทธิภาพคืออบได้จริงไม่ใช่เป็นของก้องแกงนะถึงแม้ว่าตัวเครื่องเองเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือก็ตามนะดีไซน์ก็เฉยๆแต่โดยรวมแล้วสิ่งที่ได้หรือว่าผลลัพธ์มันเนี่ยมันทำงานได้จริงกับราคาเท่านี้ถือว่าน่าซื้อครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยประกอบไม่เป็นก็อย่างที่บอกครับดูคลิปเราใหม่อีกรอบหนึ่งผมเชื่อว่าเวอร์ชั่นผมเนี่ยละเอียดกว่าเวอร์ชั่นที่เขาให้สแกน QR code ซะอีกนะครับเอาว่าฝากไว้แค่นี้ใครเจอปัญหาแบบผมตัวนี้ช่วยได้แน่นอนซื้อได้เลยลิงก์ใต้คลิปวิดีโอแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีในบ้านที่มันเป็นเรื่องง่ายๆเดี๋ยวก็พยายามจะหามาเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ